สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading นะคะ นี่เป็นโบนัส Reading สำหรับราศีพฤษภนะคะ ประจำปี 2564 หรือ 2021 เดี๋ยวเรามาเช็คกันหน่อยว่าปีหน้าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะ ในทุกๆเรื่องของคุณค่ะ วันที่ยึดตามแบบตะวันตกนะคะ ราศีพฤษภเดี๋ยวแอดมินดูแล channel จะแนบไว้ให้ใต้คลิป พร้อมกับลิงก์ของ Facebook Instagram นะคะ Facebook ข้อความความรักรายวันผู้อ่านจะพยายามเข้าไปอย่างต่อเนื่องถ้าไม่ติดภารกิจนะ Instagram สำหรับท่านใดสนใจจะเสริมพลังงานด้วยหินมงคลหรือวัตถุมงคลกดติดตามได้เลยนะคะผู้อ่านไม่ได้จัดทำเป็นการค้าดังนั้น บางรุ่นก็ต้องรอนะคะ รอเป็นรอบๆค่ะ แล้วก็บางรุ่นก็อาจจะมีจำนวนจำกัดก็ หลายๆชิ้นก็จะเป็นรวมพลังงานพิเศษให้ค่ะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่งค่ะ รับชมควบคู่ได้ทั้งแบบดั้งเดิมที่คุณเคยรับชม แล้วก็ตามแบบของ Channel เรานะคะ เอาละขอทราบ เรื่องราวนะคะ เกี่ยวกับตัวคุณนะคะ ในเดือน 2564 นี้ค่ะ ขอโทษค่ะ ในปี 2564 นี้นะคะ แหมชักจะเบลอใช่ไหม เอาละค่ะ Main Energy Ask for your need to be met ค่ะ Energy ออกมาบอกว่าในปีนี้คุณอาจจะรู้สึกกำลังใจของคุณค่อนข้างจะแกว่งไกวไปหน่อยเนาะ ดังนั้นในปีหน้าที่จะถึงเนี้ยถ้ามีโอกาส Energy นี้ออกมาบอกว่าหาทางไปทำบุญทำกุศล แล้วก็ลองตั้งเป้าหมายใหม่ ตั้งจิตอธิษฐานใหม่ซิว่าคุณต้องการอะไรนะ หรือบางท่านไม่มีเวลาก็ลองเขียนเป้าหมายใหม่ดูว่าคุณต้องการอะไร เป้าหมายในเรื่องการงานการเงินความรักของคุณคืออะไรนะคะ แล้วก็ ลองเขียนด้วยว่า 1 2 3 แล้วจะหาหนทางในการที่จะประสบความสำเร็จยังไงด้วยสำคัญก็คือว่าคุณต้องการแรงบันดาลใจมากๆในช่วงปีหน้านี้ ปีที่ผ่านมาเนี้ยหรือปีนี้ค่อนข้างจะเหมือนหลุดเหมือนกันนะ หลุดเฟรมอะหลุดเส้นทางไปบ้าง แต่ว่ากลับมาเข้าที่เข้าทางได้เหมือนเดิม ในปีหน้าก็ขอให้นึกถึงสิ่งที่คุณต้องการเนาะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเรื่องงานเรื่องเงินแล้วแล้วก็ คุณลองหาคนให้คำปรึกษาซิว่าพอจะมีทางออกอื่นๆไหมในการที่จะสร้างงานสร้างเงินสร้างรายได้ให้มันเข้ายุคเข้าสมัยในยุคนี้นะคะ หรือว่าถ้าเป็นเรื่องของความรักเนาะถ้าบางท่านอาจจะเหมือนกับ สนใจอยากจะลองหาแฟนในเว็บเดทคุณก็อาจจะต้องตั้งเป้าหมายว่าแฟนของคุณเป็นแบบไหนเชื้อชาติอะไรนะคะเว็บเดทไหนบ้างประสบความสำเร็จหรือไม่สำเร็จอะไรประมาณนี้นะหาข้อมูลให้ดีก่อนลงมือทำเนาะ Energy ออกมาบอกว่าคุณค่อนข้างที่จะเหมือนกับสับสนวุ่นวายใจก่อนนะเนี่ยแต่ปีหน้าเนี้ยมันจะต้องเป็นปีที่คุณโฟกัสมาที่เป้าหมายเอาแบบว่าให้แน่วแน่ให้มั่นคงจริงๆว่าเนี่ยปีนี้ฉันจะทำอะไรบ้างนะคะ1 2 3 4นะไม่ต้องเยอะนะคะแล้วก็หาลู่ทางหาความช่วยเหลือหาคนคอยให้คำปรึกษาหาข้อมูลเนี่ยผู้อ่านย้ำทุกครั้งเลยว่าเป็นสิ่งจำเป็นมากๆนะเพราะว่าเราจะต้องอาศัยข้อมูลประสบการณ์จากคนอื่นในการที่จะสร้างแรงบันดาลใจด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เอาละ Archangel Angel ออกมาบอกว่าเป็น King of Raphael นะคะEnergy ออกมาบอกว่าปีหน้านี้นะคะคุณขอให้คุณมั่นใจได้เลยนะ Yes it is safe to trust นะมีความเชื่อแล้วก็มีความมั่นใจในตัวคุณหน่อยนะในท้ายที่สุดสิ่งที่คุณคาดหวังมันกำลังจะขับเคลื่อนนะคะ Follow your creative ค่ะนะคะคุณจะต้อง creative ใหม่ตั้งเป้าหมายใหม่ให้ดีมุ่งมั่นแน่วแน่เดินตามความฝันของคุณได้แล้วทำให้มันสำเร็จให้ได้ในปีหน้านี้เอจี้ก็ออกมาบอกว่ามันปลอดภัยบางท่านมีเกณฑ์การเริ่มต้นริเริ่มลองทำอะไรใหม่ๆเนาะเช่นไม่คุ้นชินเลยกับงานออนไลน์คุณเริ่มมาหยิบจับก็ขอให้หาข้อมูลให้ดีไม่ต้องเสียเงินไปให้เขาโค้ชนะหาข้อมูลดีๆเยอะๆหน่อยนะอดทนฝึกฝนหน่อยนะในช่วงกลางๆปีจะดีขึ้นเรื่องความรักคุณจะได้พบรักที่ทำให้คุณปลอดภัยมั่นใจมากยิ่งขึ้นความสัมพันธ์ที่มีอยู่เนี่ยมันลงตัวแล้วก็มันทำให้คุณสบายใจมากยิ่งขึ้นในปีหน้านี้จะเป็นปีของการที่เรียกว่าเปิดใจพูดคุยกันเยอะขึ้นสำหรับบางท่านนะ คนโสดผู้อ่านมองดูว่าคุณอาจจะกล้าๆกลัวๆในเรื่องของความรักเนาะจะออกจากความโสดดีหรือจะไม่ออกดีออกได้เอเนจีออกมาบอกว่ามันปลอดภัยนะ มันจะมีใครบางคนเข้ามาทำให้คุณรู้สึกอบอุ่นใจมากยิ่งขึ้นเนาะบางคู่เนี่ย อาจจะมีอะไรบางอย่างที่ไม่กล้าคุยกันปีหน้านี้ลองเปิดใจคุยกันดู เรื่องงานเรื่องเงินเรื่องชีวิตส่วนตัวนี่แหละเหมือนมันมีบางอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันยังเอ๊ะเอ๊ะไม่ค่อยลงตัวกันอยู่ก็ขอให้คุยกันนะคะปรับความเข้าใจกันแล้วความสัมพันธ์เนี่ยมันไปต่อได้ค่ะ เอาละ Seven of Air นะคะ Energy ออกมาบอกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่มันจำเป็นจริงๆอะที่คุณจะต้อง ทำอะไรมากกว่าแค่คิด เนาะทำอะไรมากกว่าแค่คิดนั่นหมายถึงว่าคุณอาจจะคิดแหละในใจแต่ไม่ได้เริ่มทำสักทีหรือลังเลใจแต่ไม่ได้เริ่มทำสักทีก็ควรที่จะต้องเริ่มทำได้แล้วเพื่อที่คุณจะได้ประสบความสำเร็จ ทีนี้ energy ค่อนข้างโดดเด่นว่า ในเรื่องราวของความรักเนาะคุณอาจจะกล้าๆกลัวๆเพราะคุณอาจจะเคยผ่านขั้นตอนของการที่เรียกว่าความรักที่มันไม่ค่อยที่จะลงตัวหรือว่าอาจจะไม่ค่อยชัดเจนในความสัมพันธ์มาก่อนหน้านี้เนาะ energy ออกมาบอกว่าปีหน้านี้เป็นปีที่ดีที่คุณจะได้เจอรักที่มันบริสุทธิ์ใจจริงๆก็ จะต้องออกจาก comfort zone นะ energy นี้ออกมาบอกว่าออกจาก comfort zone สักนิดนึงเริ่มต้นอะไรใหม่ๆดูนะอยู่บนพื้นฐานของการเรียนรู้เข้าอกเข้าใจแล้วก็ energy ของการพัฒนาตัวเองค่อนข้างสูงเพื่อที่จะนำพาตัวคุณไปสู่ความสำเร็จเรื่องงานเรื่องเงินอาจจะต้องใช้ความเพียรพยายามอีกสักหน่อยหนึ่งนะมันถึงจะได้ผลลัพธ์ออกมาดีอย่างที่คุณคาดหวังแต่อย่าลืมในการที่จะตั้งเป้าหมายด้วยนะสำคัญเรื่องความรักด้วยค่ะปีหน้านี้เป็นปีของการที่เรียกว่า เริ่มมีดีเทลรายละเอียดในเรื่องความรักเยอะขึ้นที่คุณจะต้องเตรียมรับมือเช่นอาจจะต้องพูดคุยกันมากขึ้นคนโสดก็อาจจะต้องออกเดทหลายๆครั้งหน่อยอย่าขี้เกียจคุณจะได้รู้ว่าใครคือคนที่ใช่เนาะแต่ถ้าเหนื่อยก็มุ่งไปที่เรื่องงานก่อนก็ได้อะนะคนมีคู่ผู้อ่านมองดูว่าจะมีการพูดคุยเปิดใจกันคุณทั้งคู่เนี่ยอาจจะมีอะไรบางอย่างในใจที่ยังไม่ได้คุยปีหน้าเปิดใจคุยตั้งเป้าหมายแล้วก็สามารถที่จะทำเป้าหมายให้สำเร็จร่วมกันได้ทีเดียวนะ Energy ของคุณเป็นยังไงบ้าง Hermit ค่ะคุณอาจจะดีลกับชาวราศีกันเนาะราศีกันขึ้นบนชาร์ต Hermit ออกมาบอกว่าทำแล้วให้ใจเย็นๆจ้าค่อยเป็นค่อยไปไม่ต้องใจร้อน Hermit พร้อมกับ Ask นะคะ for your needs ออกมายืนยันอีกครั้งว่าปีหน้านี้เดินสายทำบุญหน่อยก็ดีนะมีทริปเดินทางไปทำบุญที่ไหนพอไปได้ก็ไปค่ะนะคุณจะเห็นแสงทองส่องสว่างระหว่างทางในการที่คุณเจริญสติปัญญานั่นเองนะคะโดยเฉพาะในเรื่องความรักคุณอาจจะได้เจอใครในทริปบุญก็ได้นะใครจะไปรู้ล่ะ เอาละค่ะ ขอทราบ energy ของราศีพฤษภปี 2564 ค่ะ อาราชาริออตการเดินทางเรียกได้ว่าชีพจรลงเท้านะบางท่านมีเกณฑ์พบรักต่างแดนนะก็อาจจะมีเกณฑ์การเดินทางมาเจอออกเดทสานสัมพันธ์เดทการ transform เกิดขึ้นค่ะ Page of Cups New Love coming in your life ข่าวดีคือได้ Knight of Wands การเงินช่วงท้ายปีดีมากๆค่ะ และ Emperor Energy ดีมากๆจริงๆนะ แต่บอกเลยว่าคุณจะต้องลงทุนลงแรงนะไม่ใช่นั่งเฉยๆนะที่นะ ทีนี้ Chariot มีเกณฑ์การเดินทาง คุณมีเกณฑ์การติดต่อประสานงานเรื่องงานเรื่องเงินค่อนข้างเยอะมาก การเดินทาง การหาหนทางต่างๆ การติดต่อประสานงานนี่แหละ จะทำให้คุณ Rebirth นะ Death มันคือการเริ่มต้นใหม่ transform เกิดขึ้นในเรื่องของงานเงิน แล้วก็เรื่องของความรัก มีเกณฑ์การเดินทางมาเจอกันแล้วความรักก็จะเกิดขึ้น บางท่านมีเกณฑ์การรอคอยการออกเดทเพราะเป็น long distance หลังจากที่ได้เจอกันแล้วเนี่ยมันจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปสู่ความรักที่ดีได้มากจริงๆนะ การเงินการงานจะประสบความสำเร็จต่อเมื่อคุณลงมือทำอย่างตั้งใจและมีเป้าหมายด้วยนะ การติดต่อประสานงานการพูดคุยแล้วบางท่านมีเกณฑ์การได้เริ่มต่อยอดธุรกิจใหม่ๆ ได้เริ่มงานใหม่เนาะได้รับหน้าที่ใหม่ๆนะที่มันจะนำพาคุณไปสู่การประสบความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้น อย่างที่พ่ออ่านบอกปีหน้าเป็นปีที่คุณแบบอาจจะเรียกได้ว่าไม่มีเวลาเลยจริงๆนะเรียกได้ว่าโลกหมุนรอบตัวนี้คือเรื่องงานเรื่องเงินแล้วก็เรื่องความรักด้วย คนโสดผู้อ่านมองดูการเดินทางโซเชียลมีเดียได้พบเจอคนที่ถูกใจนะหรือใครในเวลานี้คุยกันอยู่จะเริ่มมี commitment มากยิ่งขึ้นละคุณอาจจะรับข่าวดีในช่วงกลางๆหรือปลายปีเนาะมี commitment มีการพูดคุยกันถึงเรื่องอนาคตการงานการเงินอะช่วงปลายปีผู้อ่านมองดูว่าเก็บได้เป็นกอบเป็นกำเลยล่ะนะมีเงินที่เรียกว่าทำให้คุณรู้สึกว่ายิ้มได้สบายใจคุณจะได้รับข่าวดีในเรื่องความรักแล้วก็เรื่องการเงินด้วยพอสมควรนะดังนั้นอะไรที่คาดหวังก็อย่ากล้าๆกลัวๆเนาะถ้าหาความรู้แล้วมั่นใจแล้วนะคะ เตรียมหนทาง support ไว้รอบด้านแล้วก็สามารถลุยต่อไปได้เลยเพราะ Emperor อยู่ตรงนี้นะ Emperor มันคือ energy ของความมั่นคงอยู่แล้วมั่นคงความรักมั่นคงการงานมั่นคงการเงินและ Eight of Wands มันคือการประสบความสำเร็จและได้รับชัยชนะแล้วก็บางท่านได้พบกับ New Love ด้วยบางท่านได้พบรักที่ดีหรือคนมีคู่ของคุณเนี่ยโรแมนติกมากขึ้นแล้วก็อาจจะเตรียมพร้อมเรื่องเงินนะคะสำหรับอนาคตข้างหน้าคุณจะรับการ support เป็นอย่างดีแหละนะจากคนที่เขารักคุณด้วยสำหรับบางท่านเนาะคุณอาจจะได้มีเกณฑ์ดีลกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุไฟและธาตุน้ำนี่ Emperor บอกว่าบางท่านอาจจะมีเกณฑ์ได้ดีลกับคนที่ อายุต่างกันเยอะมากๆนะคะแต่มันมีความมั่นคงในชีวิตเกิดขึ้นเมื่อคุณได้พบเจอคนคนนี้หรือถ้าดีลกับคนคนนี้อยู่ความรักมั่นคงมากยิ่งขึ้นชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะเขาก็อาจจะให้ความช่วยเหลือคุณในช่วงปีหน้า ทำให้คุณรู้สึกปลอดภัยแล้วก็สบายใจได้ เรียกได้ว่าปีหน้านี้เป็นปีที่ คุณจะต้องนะคะต่อสู้เพื่อตัวคุณเองแต่ในการต่อสู้นั้นคุณก็จะมีคนที่รักคอยอุปถัมภ์คุณด้วยเช่นเดียวกันนะ แล้วก็อย่าลืมนะ มีอะไรก็ตามที่คุณยังรู้สึกว่าอยากจะทำแล้วไม่ได้ทำลองหยิบจับมาปัดฝุ่นใหม่มันอาจจะสำเร็จ ความรักก็สามารถใช้เวลาเรียนรู้กันไปได้เนาะไม่จำเป็นต้องกล้าๆกลัวๆนะ มันปลอดภัย ถ้าเกิดว่าคุณเริ่มต้นดีมันก็จบดีนะ หมายถึงเริ่มต้นด้วยความเข้าอกเข้าใจค่อยๆเรียนรู้เนาะ ผู้อ่านมองดูว่าปีหน้านี้เป็นปีที่คุณจะรับข่าวดีหลายเรื่อง โดยเฉพาะในช่วงกลางหรือปลายปีนะ ข่าวดีในเรื่องงานเรื่องเงินนะคะ งานใหม่หรือว่าผลกำไรเนี่ยงอกเงย มีเงินเก็บอยู่พอสมควรทีเดียวแหละนะ ได้กำไรงอกเงย ชีวิตรักมั่นคงดีนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์อาจจะเหมือนกับว่า ท่านใดที่รอคอยการออกเดทเนี่ย การออกเดทจะเจอกันเนี่ยมันประสบผลสำเร็จนะ เขาชอบคุณแล้วคุณก็ชอบเขาแล้วก็อาจจะพัฒนานะ อาจจะมีข่าวดีช่วงปลายปี อาจจะถูกขอมั่นขอ สร้างอนาคตร่วมกันอย่างที่คุณไม่คาดฝันเกิดขึ้นด้วยก็เป็นไปได้ ขอให้ปีหน้านี้เป็นปีทองของคุณนะคะ ราศีพฤษภหวานเป็นกำลังใจให้เพราะ Emperor อยู่ตรงนี้ เอาละค่ะ Angel มีอะไรอยากที่จะบอกคุณเนาะ ขอข้อความจาก Angel อันนี้โดดเด่นมากไหนขอดู ว้าว Energy ของ Celebrate ขึ้นเลยนะ Energy ของ Soulmate การแต่งงานการสร้างครอบครัว การมีบุตรนะ บางท่านมีเกณฑ์การวางแผนการสร้างครอบครัวในปีหน้านี้สำหรับคนมีคู่ หรือคุณอาจจะได้เจอคู่ในลักษณะที่คบหากันได้สักระยะเนาะก็อาจจะเริ่มพูดคุยกันเรื่องอนาคต ทีนี้คุณเนี่ยอย่างที่ผู้อ่านบอกนะคะ คุณอาจจะได้เจอคู่รักที่อายุต่างกันเยอะ เช่นเขาอายุน้อยกว่าคุณมาก หรือตัวคุณนี่แหละอายุน้อยกว่าเขามากๆนะ แต่มันเป็นรักที่ปลอดภัยแล้วอบอุ่นแล้วมันพัฒนานะคะ ไปสู่การมั่นหมายนะคะ ได้ในที่สุดนั่นเองนะ เอาละค่ะ ขอข้อความจาก Angel อีกหนึ่งใบ Player Energy ออกมาบอกว่าทำบุญหนักๆ <laughs> 3 ครั้งเนี่ยนะที่ออกมาบอกว่าให้ทำบุญหนักๆ เอาละปีหน้า เป็นสายบุญเข้าไว้นะคะ แล้วก็ชีพจรรองเท้าเดินทางไกลประสบความสำเร็จนะ ไกลในที่นี้ก็อาจจะเดินทางไปอีกจังหวัดหนึ่งมีเกณฑ์การดิวติดต่อประสานงานก็สามารถไปได้ถ้ามีใครติดต่อมาเนาะ แล้วก็ long distance มีเกณฑ์การเดินทางมาออกเดท ไม่ว่าอะไรใดๆก็ตาม ขอแล้วมีความเชื่อ แล้วก็ตอบรับความสำเร็จที่กำลังจะเข้ามาด้วย แล้วคุณจะมองเห็นหนทาง จะมีอะไรบางอย่างดึงดูดคุณไปสู่หนทางที่นำพาให้คุณประสบความสำเร็จนะ ทำบุญเยอะๆเข้าไว้เลย แองเจิลออกมาบอกว่าพร้อมให้พรอยู่แล้ว แต่อย่าลืมมาขอด้วยจะได้ให้ <laughs> เอาละค่ะ ขอข้อความจากความรักสำหรับคุณสักหน่อย ขอข้อความจากความรัก You are never alone คุณไม่เคยอยู่คนเดียวเพียงลำพัง คุณมีใครบางคนดูแล support คุณอยู่เสมอ คุณมีพระเจ้า คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยอวยชัยให้พรในการที่จะทำกิจการใดก็ตาม เมื่อขอแล้วมุ่งมั่นตั้งใจทำให้สำเร็จด้วย แล้วก็คุณมีใครคนนั้นรอคอยที่อยู่เคียงข้างคุณเสมอ soulmate ของคุณนะคะ คู่ของคุณนะคะ รักแท้ของคุณ ก็ออกมาบอกยืนยันตรงนี้ว่าคุณไม่เคยอยู่คนเดียว คุณจะต้องมีวันนั้นค่ะ วันที่มีทุกสิ่งทุกอย่าง อย่างที่คุณคู่ควรที่จะได้รับ เอาล่ะ พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ ราศีพฤษภ สวัสดีค่ะ